เอาทีนี้ค่ะมาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมที่สุราษฎร์ธานีกันมั่งค่ะประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวที่ไล่คนต่างๆรอกันอยู่นะอ่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมีในส่วนของเส้นทางประชาสัมพันธ์แห่เรือพนมพระทางบล็อกของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเขาจะมีการแห่ในวันที่
ครับ
สิบแปด ตุลาคมนี้ซึ่งตรงนี้เราก็อ้างอิงมาจาก Facebook ของทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะการมีการข้อเชิญทุกท่านและค่ะรับชมขบวนแห่เรือพนมพระทางบล็อกเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีในวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสำหรับเส้นทางของขบวนแห่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะในส่วนของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็คือจะเริ่มต้นจากนาศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปทางสี่แยกแซงแพทนะเส้นแล้วก็มีการเลี้ยวซ้ายไปทางถนนชนเกษมผ่านสี่แยกวัดธรรมบูชาและก็เข้าสู่ปรำพิธีเปิดพอเปิดเซตนะคะก็ตรงไปยังห้อนาฬิกาและก็สะพานนฤทธิ์ไปจอดที่หน้าวัดกลางเก้าซึ่งก็จอดตรงนี้เป็นประจำทุกปีนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้แหละว่าเส้นทางมันก็จะเป็นพันนี้นะคะ
อืม ครับ